สวัสดีครับ นี่คือปลานะครับ เดี๋ยวผมจะออกให้ดูนะครับ นี่คือปลานะครับ อันนี้เรียกว่าปลากดนะครับ ปลากด อันนี้เรียกว่าปลานางนะครับ ปลาเนื้ออ่อนนะครับ วันนี้เราจะทำเมนูอะไรยายหนู ยายหนูจะทำเมนูหยังวันนี้ ถามก็บ่ปากแล้ว อันนี้เรียกปลาคันสะคือ ปลาสะพง ปลาคันทุงนะครับ วันนี้นะครับนี่เราจะแกงปลีนะครับ แกงปลีกล้วยเนาะ นี่เราต้องมาสับ เราต้องแช่น้ำไว้นะครับ กันมันแหล่ กันมันแหล่ กันมันดำนั่นแหละครับ อันนี้คงจะอร่อยนะครับ สำหรับถิ่นบ้านๆ หรือว่าตามชนบทนะครับเนาะ ตามชนบท อาหารอย่างเดียวกินทุกครอบครัวนะครับ อาหารเราจะบ่ได้หลากหลายนะครับ มีอย่างเดียวก็กินกันเบิดครอบครัวนะครับ ตัวอย่างเช่นแกงหน่อไม้ก็อย่างเดียวนะครับ บ่มีเสริมนะครับ เฮาเฮ็ดบ่ได้หลากหลายนะครับ เฮาอยู่แบบสมถะ อยู่แบบพอมีพอกินนะครับ อันนี้คือปลีกล้วยนะครับ สับแล้วเฮาก็ต้องเอามาแช่น้ำนะครับ เพื่อเฮาสิบ่ให้มันแหล่มันดำนะครับ เฮาก็จะแกงนะครับ แกงปลีใส่ปลานะครับ ปลากด ปลานางนะครับ ปลานางนะครับ ปลาเนื้ออ่อน แล้วก็ปลาคันทุงนะครับ ปลาเนื้ออ่อนเบิดนะครับ มาจะแกงมื้อนี้เป็นเมนูแกงปลีกล้วยใส่ปลานะครับ ดังนั้นเฮาก็รอชมกันเด้อพี่น้อง รอชมต่อไปขั้นตอนนะครับ ตอนน่าจะกินนำนะครับเนาะ แต่รอชมครับ ขั้นตอนเราต้องต้มน้ำนะครับ ให้เดือดนะครับ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็จะมาใส่ปลีกล้วยไป เห็นบ่ครับ มันจะบ่แหล่บ่ดำนะครับ ปลีกล้วยนะครับ มันจะขาวนะครับ เป็นธรรมชาติ ถ้าบ่แช่น้ำนะครับ มันจะดำนะครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับ น้ำก็ต้องแช่ด้วยเกลือนิดๆ นะครับ แช่ด้วยน้ำเกลือนิดๆ นะครับ เพื่อกันความดำของปลีกล้วยนะครับ ปลีกล้วยนี่มันจะดำเร็วนะครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับ เราต้องใส่เกลือนิดๆ แล้วก็ใส่น้ำ สับๆๆ แบบเฮาสับมะละกอล่ะครับ นี่ครับ นี่ก็รอต้มน้ำนะครับ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับ มันก็จะตำพริกปรุงตามใจชอบนะครับ มันถืกปากคนทั้งครอบครัวนะครับ อาหารอย่างเดียวกินทั้งครอบครัวนั่นแหละครับ ใส่ปลีลงไปแล้วครับ น้ำกำลังเดือดเด้อพี่น้องเฮา น้ำกำลังเดือดแซ่บๆ นำกันเด้อ มาเด้อ มากินแกงปลีกล้วยนะครับ อาหารบ้านๆ นะครับ อย่างเดียวกินเบิดครอบครัวนะครับ ครอบครัวใหญ่นะครับพี่น้อง เอามากินนำกันเด้อ มื้อนี้เฮาก็จะแกงใส่ปลานะครับ เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ ปลากด ปลานาง ปลาคันทุงนะครับ จะบ่มีเสริมนะครับ นอกจากเฮาจะมี ถ้าเป็นไปได้ก็มีแต่ส้มตำ ตำบักหุ่งบ้านเฮาล่ะครับ มาเสริม อันนี้มันก็บ่ได้เสริมนะครับ เฮากินอย่างเดียวนะครับ น้ำกำลังเดือดนะครับ อายทวนๆ นะพี่น้อง เราก็จะตำพริกใส่นะครับ ประกอบนะครับ แกงปลาก็จะมีผักนางตู่นะครับ กับผักนางตู่นะครับ ผักนางตู่มาใส่ตอนน่าจะปรุงนะครับ จะเอาออกมากินนะครับ ออกมาทำกินเนาะ เฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งตอนกินนำเด้อ ขาดไม่ได้ก็คือปลาแดกเด้อพี่น้อง ใส่มันนัวนะครับ ใส่เอาก็ใจเอานะครับ เอาตอนใส่เอาใจเอานะครับ ขาดบ่ได้นะครับ สำหรับปลาแดก สำหรับคนอีสานเฮานะครับ ขาดบ่ได้คือปลาแดก <coughs> คนอีสานเฮานี่ก็กินแปลกๆ นะครับ พฤติกรรม ประเพณี สีผิว ชาติพันธุ์ และศาสนา
ชาติใดเขาก็มีเจ้าของ
ไม่ใช่ หมายความว่ากินแปลกๆ ไม่ใช่ปลาแดก กินของแปลกๆ อย่างกินงูอย่างนั้นน่ะ เออ กิน บางคนก็กินงูนะครับเนาะ กินงูเหลือม งูสิง เพราะว่างูเหลือม งูทุกชนิดนะครับ บางคนเขากินก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกๆ กิน แต่ก่อนนะไม่กินนะครับ สกอร์เปียนนะ ทุกวันนี้เลี้ยงขายเลยนะครับ แมงเม่า แมงสกอร์เปียนเนาะ แม้แต่จิ้งเหลนก็ยังกินนะครับ นี่เขาเรียกว่ากินของแปลกนะครับ เบิ่มพิสดารนั่นแหละครับ นี่จะเอาปลาลงแล้วนะครับ เนี่ยหนูจะเอาปลาใส่แล้วเด้อพี่น้อง โอ้ย หอมมีหุยเลย ปลาเนื้ออ่อนนะครับ ปลากดกับปลานางกับปลาคันทุงนะครับ ปลาคันทุงจะเป็นตัวน้อยๆ นะครับ ลักษณะน้อยๆ คล้ายๆ กับปลากดนั่นแหละครับ นี่ครับ นี่ปลาคันทุงนะครับ
ปลาเต็มหม้อ
ครับ ปลาถืกข่ายนะครับ ปลาถืกข่ายหรือว่าปลาถืกมองนะครับ ใส่มองน้ำไหลเข้าบึงนะครับเนาะ เดี๋ยวเจอกันตอนกินนะครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วพี่น้อง กินแล้วนะครับ กินแล้วเด้อ มาเด้อ มาเด้อ นี่แกงนะครับ อย่างเดียวกินเบิดครอบครัวนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลูกหลาน บ่กินกับสองคนนะครับ อันนี้ก็คือไข่ปลานะครับ หมกไข่ปลานะครับ หมกไข่ปลา นี่ครับปลาส้มนะครับ ปลาตะเพียนนะครับ กินนำกันเด้อพี่น้อง ชอบคอนเทนต์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนักล่าเห็ดซาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณครับ